คุณผู้ชมครับเมืองไทยนั้นเป็นเมืองพุทธนะครับแล้วเราก็ถูกสอนกันมาตลอดว่าการช่วยเหลือคนที่ลำบากหรือคนที่ยากกว่าเรานั้นเนี่ยเป็นกุศลบุญเป็นกุศลที่ดีนะครับแต่อย่างที่บอกไว้นะครับในปัจจุบันนี้มิจฉาชีพอยู่รอบตัวเรา มีแทบจะทุกวงการแทบจะทุกมิตินะครับรวมถึงการทำบุญครับเราจะเห็นจากเคสหลายๆเคสที่เกิดขึ้นนะครับเช่นการทำบุญหรือการเอารูปคนอื่นมาแอบอ้างเพื่อเรี่ยรายเงินเพื่อจะไปทำบุญครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยสัตว์ช่วยเหลือคนลำบากนะครับช่วยผู้พิการหรือระดมทุนอะไรสักอย่างนะครับบางที่นั้นทำเพจมาโอ้โหดูยิ่งใหญ่จริงจังมากๆแต่อย่างที่บอกไว้นะครับว่าวันนี้ครับรายการอยากเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ให้ทุกท่านได้ตระหนักรู้และทำบุญอย่างถูกต้องและถูกคนนะครับวันนี้เราจะมาพูดเรื่องนี้กันเพื่อไม่ให้มิจฉาชีพมาหลอกลวงเราครับร่วมในรายการกับเราวันนี้พันตำรวจโทวสุเทพใจอินครับท่านรองผู้กำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต๊อบสวัสดีครับคุณยุ้ยครับ
สวัสดีค่ะท่านรองผู้กำกับ ก่อนอื่นเรียนถามกันเลยว่าปัจจุบันค่ะในข้อมูลของทางตำรวจเองเนี่ยมีการก่อเหตุในลักษณะเนี้ยการมาหลอกทำบุญในรูปแบบไหนบ้างเราคิดเป็นมูลค่าความเสียหายเท่าไหร่คะ
ครับผมขอแบ่งเป็น3รูปแบบนะครับ
ครับ
ค่ะ
รูปแบบแรกเนี่ยเป็นรูปแบบที่มีมานานแล้วก็คือการเรี่ยไร
ค่ะ
การเรี่ยไรเนี่ยความเสียหายไม่สูงมากครับต่อบุคคลเนี่ยอาจจะอยู่ที่หลักสิบหลักร้อยไปจนถึงหลักพัน
อืม ค่ะ
แต่รวมๆแล้วเนี่ยในการเรี่ยไรครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะไปถึงหลักแสนได้
โอ้
นะครับส่วนรูปแบบที่2ก็คือตามยุคตามสมัยครับเป็นการหลอกให้ทำบุญออนไลน์
อืม
อันนี้ก็ใช้ความน่าสงสารนะครับใช้เรื่องของการเอาเด็กมาเอาสุนัขยากไร้สุนัขจรจัดแมวอะไรเงี้ยครับมาอันเนี้ยก็ความเสียหายต่อบุคคลก็ยังไม่สูงมากก็ยังอยู่ที่หลักสิบทุกคนช่วยกันโอนไป คนสวยใจบุญหน่อยอาจจะช่วยไปเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับก็คือหลักแต่เนื่องจากเป็นออนไลน์ก็จะมีมูลค่าความเสียหายเนี่ยไปแตะที่หลักล้านได้
อืม ค่ะ
และรูปแบบสุดท้ายอันนี้เป็นรูปแบบที่ ความเสียหายสูงมากเป็นรูปแบบการสร้างสะพานบุญ
อืม ค่ะ
เชื่อมมิจฉาชีพเข้ากับผู้เสียหาย
ครับ
นะครับเอาบุญมาหลอกเพื่อ เข้าไปถึงแล้วก็หลอกให้ลงทุนต่างๆยิ่งลงทุนยิ่งได้บุญตรงนี้
ครับ
ค่ะ
ครับความเสียหายมีไปจนถึงที่สูงสุดที่มีข้อมูลมาก็คือไปหลักพันล้านได้เลยครับ
โอ้โหคืออย่างที่
อื ม
ท่านรองผู้กำกับบอกก็คือพอมันเป็นอาจจะเป็นแบบอาทิตย์ละ10 บาท 50 บาท100แต่คือพอคนบริจาคกันเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเงินหลักแสนหลักล้านเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเกิดวัดจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ
อืม
ท่านรองผู้กำกับครับมันมีเคสเพิ่มขึ้นหรือลดลงอะไรยังไงไหมครับเพราะอย่างที่บอกไว้พอเราแจ้งหรือมันมีเรื่องเกิดขึ้นเราก็น่าจะเตือนกันกลัวกันมากขึ้นหรือยังคงมีมากขึ้นทุกวันทุกวันนะ
ถ้าเป็นในรูปแบบออนไลน์ใช่ไหมครับรูปแบบออนไลน์เนี่ยจะมีสูงขึ้นเรื่อยๆแต่เรี่ยไรเนี่ยเริ่มลดน้อยลง
ครับ
นะครับแต่ว่าก็ยังมีอยู่ในรูปแบบแรกที่บอกว่าเรี่ยไรเนี่ยเพราะมันเป็นวิธีการที่ทำมานาน
อืม
ครับครับ
ค่ะ
อย่างเช่นพวกที่เป็น พระปลอมนะครับเขามากันเป็นคันรถมากันเป็นคันรถ
อ่า อ่า
มาถึงแบ่งหน้าที่แล้วมาจากต่างจังหวัดพวกนี้จะเกิดในต่างจังหวัดเยอะแหล่งชุมชนต่างๆลงตลาดแล้วก็เดินไปเรี่ยไรช่วยทำบุญ10
เออลงไปตลาดแล้วก็เรี่ยรายเลย ครับ
บาท20 บาท
ครับ
อันนี้ก็ยังมีอยู่ยัง
ครับ
อืม
พบเห็นอยู่ในปัจจุบันส่วนรูปแบบที่2เนี่ยเรื่องออนไลน์เนี่ยยิ่งเศรษฐกิจตอนนี้ครับ
เออเออ
การหลอกให้ทำบุญออนไลน์เรื่องหมาจรจัดไม่มีข้าวเด็กยากไร้ต้องการทุนการศึกษาหรือแม้กระทั่งบางคนไม่ได้จนจริงๆก็ปลอมตัวว่าตัวเองจนอันนี้เริ่มมี
เออ เออ
อืม
สูงมากเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้คนไม่มีรายได้
ครับครับ
ก็อาจจะเปิดเรี่ยไรทางออนไลน์นะครับส่วนรูปแบบสุดท้ายอันเนี้ยเป็นมิจฉาชีพเลยอันนี้เป็นแก๊งมิจฉาชีพสะพานบุญเนี่ยอันเนี้ยมีปัจจุบันเนี่ยมีสูงมากนะครับมีหลายเคสอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในห่วง3 เดือนที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ข้อมูลที่มีเนี่ยการหลอกลงทุนในรูปแบบนี้มีมูลค่าความเสียหายที่บอกไปครับมีแตะเป็นพันล้านแล้ว
ครับ โอ้
นะ
อือ
โห
ครับคือเป็นการเล่นใหญ่สร้างเพจขึ้นมา
หือ
เออเออ
จะสร้างทำบุญขนาดใหญ่อะไรเงี้ยครับก็คือเพื่อให้คนมาลงทุน
ค่ะ
เออ
เพราะคนไทยชอบที่จะทำบุญอยู่แล้ว
แต่เชื่อว่าคือ
อืม
ครับ
ถ้าร่วมบุญกันเยอะๆมันจะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นมหากุศลเป็นมหาบุญเขา
อ
ใช่
มีความเชื่อแบ
า
ครับใช่ใช่ครับ
บนี้กัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็หนึ่งครับพอเป็นการลงทุนได้เงินกลับมาได้ไงครับ
ใช่ไหมครับ เออ
ค่ะ
เออ
ได้เงินกลับมาส่วนกำไรเราไปทำบุญ
อืม
โอ้คนยิ่งชอบครับเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้โลภนะครับอาจจะแบบว่าเรายิ่งมียิ่งให้ยิ่งให้ยิ่งได้
เออ
อ
อ๋อ
ยิ่งไปชวนคนอื่นมาด้วยไปทำบุญด้วยกันนะเรามาร่วมบุญด้วยกันนะอันนี้ครับมัน
า ค่ะ
เออ
เลยทำให้มูลค่าสูงมากนะครับในข้อมูลที่มี
อ่ะ
โอ้โฮ
ทีนี้เข้าเรื่องกันเลยครับท่านรองผู้กำกับครับแล้วจะดูยังไงสังเกตยังไงดีเพราะว่าผมบอกตรงคนเองเนี่ยยุคนี้สมัยนี้ก็กลัวที่จะไปทำบุญที่วัดด้วยจะโควิดหรือด้วยอะไรก็ตามก็มันสะดวกที่จะทำบุญเราจะทำกันยังไงดีหรือจะสังเกตยังไงดีว่ามาทรงนี้เนี่ยไม่มิตรแน่ๆเป็นมิจฉาชีพ
อืม ค่ะ อืม
ครับ
แน่ๆดูยังไงดี
มิตรภาพไม่น่ามาน่าจะมิจฉาชีพ
มิตรภาพไม่น่ามากับการทำบุญครั้งนี้ดูยังไงทำยังไงดีครับ
ครับถ้าเป็นในรูปแบบการเรี่ยไรนะครับคือเขามาเอาบุญมาหาเราถึงที่เนี่ยเราก็อยากจะทำ
ค่ะ
อืม
วิธีตรวจสอบครับง่ายที่สุดคือการโทรเข้าไปที่191นะครับเพราะว่ากฎหมายในเรื่องของการเรี่ยไรเนี่ยเขาต้องไปถึงต้องไปแจ้งที่สถานีตำรวจก่อน
อืม อืม
ถึงจะขออนุญาตเรี่ยไรได้
ค่ะ
ตำรวจต้องมีข้อมูลว่าคณะนี้ที่มาเรี่ยไรในพื้นที่เนี่ยเขามาขออนุญาตแล้ว
ครับ
พอโทร 191ตำรวจก็จะวิทยุไปที่โรงพักว่ามีคณะนี้มาเรี่ยไรไหม
อ๋อ ค่ะ
อันเนี้ยครับพอเรามั่นใจแล้วเราก็สามารถเรี่ยไรได้เราสามารถช่วยทำบุญได้
อืม ค่ะ
แต่ถ้ามาแล้วลักษณะวัดอีกสองก็คือเช็คเลยว่าวัดที่มาเรี่ยไรเนี่ยอยู่ในพื้นที่เราไหม
อืม
ถ้าเป็นวัดจากต่างจังหวัดเนี่ยให้ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่าอาจจะไม่ใช่มาทำการเรี่ยไรจริงๆนะครับเพราะส่วนใหญ่ถ้าเป็นวัดใกล้บ้านเราก็จะไปทำบุญที่วัด
ค่ะ
เออ
อืม
ส่วนรูปแบบที่2ในเรื่องของการหลอกทำบุญออนไลน์
ครับ
ที่เป็นการช่วยเด็กยากไร้ช่วยค่าเล่าเรียนของสามเณรของอะไรเงี้ยครับตรงนี้ครับเราต้องเช็คไปที่วัด
เออเออ ต้นวัดต้นเรื่อง
ต้นวัดหรือต้นเรื่องหรือโรงเรียนหรือคนที่เรียอะไรคนที่ขอเลขบัญชี
ค่ะ
ครับ
ว่า
อืม
เลขที่บัญชีเนี้ยมีการขอเรียอะไรมานานหรือยัง
เออเออ
ทำมานานหรือยังบางทีอาจจะปิดไปแล้วหรือเป็นข้อมูลข่าวเก่าเอาภาพคนอื่นมาใช้
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่เลขบัญชีมันเปลี่ยนตรงนี้ครับอาจจะต้องทำการบ้าน
เอ
search Google ครับจะมีข้อมูลอยู่
อ มันก็น่าจะเร็วขึ้นเนาะ
เอาชื่อนี้บัญชีนี้ใช่ครับ
อืมค่ะ
ครับ
ก็จะตรวจสอบได้เบื้องต้นส่วนรูปแบบสุดท้ายเรื่องสะพานบุญเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ หลายหลายเคสครับที่ผู้เสียหายรู้ตัว ไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองโดนหลอก
เออ
อืม
นะครับเพราะว่าการทำบุญการได้ทำบุญการที่เขา
คือให้ไปแล้วเออ
สร้างเครดิตมาอย่างดีเลยไม่คิดว่าเขาจะทำกับเราได้ลงตรงนี้ยังไงต้องไปปรึกษาที่สถานีตำรวจ
ครับ ครับ เออเออ
เอาข้อมูลเอาหลักฐานไป
ค่ะ
นะครับที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายเคสที่ผมเจอเข้ามาปรึกษาผมเช็คข้อมูลให้ทุกอย่างคือการหลอกลวงแต่เขาก็ยัง
เชื่อ
เชื่อคนร้าย นะครับ
อ๋อ
อ๋อ
คือตรงเนี้ยเราต้องหนึ่งเราต้องเชื่อตัวเราเองก่อน
ครับครับ
นะครับตรวจสอบเสร็จเราไปที่สถานีตำรวจเอาข้อมูลหลักฐานทุกอย่างไปให้ตำรวจดูนะครับตำรวจจะช่วยบอกเลยว่าเคสนี้เป็นเคสที่หลอกลงทุนหรือไม่ในเรื่องการใ
เออ เออ
อ๋อ
ช้บุญมาเป็นสะพานเชื่อม
คือดูข้อมูลแล้วประกอบกันจงมองความจริงมากกว่าความเชื่อ
เออ
ใช่ครับ
นะคะแล้วคุณจะได้เห็นแต่ทีนี้หลายคนโดยรวมตัวทำบุญไปแล้วค่ะ
เออเออ
ใช่ครับ
ไม่ทันแล้วค่ะท่านรองผู้กำกับคะทำยังไงได้บ้างคะ
ทำยังไงได้บ้างครับก็คือหนึ่งเลยครับเอาหลักฐานการโอนเงินทุกอย่างนะครับการทำบุญทุกอย่างการที่ไปชักชวนคนอื่นทุกอย่างไปรวบรวมกันยิ่งถ้ารวบรวมผู้เสียหายได้เยอะนะครับมันก็จะถูกรับเป็นคดีพิเศษ
อืมอืมอืม
นะครับก็จะถูกกองปราบสามารถดำเนินการให้ได้นะครับหรือสถานีตำรวจใกล้บ้านก็ดำเนินการให้ได้แล้วรวบรวมข้อมูลเหล่านี้ส่งไปให้หน่วยกลางเพื่อทำการสืบสวนและจับกุมนะครับคดีนี้ไม่ยากครับตำรวจตามตัวได้เพราะเราพวกเหล่านี้มันจะถ้าเราดู
ครับ
Netflix เรื่อง Tinder Swindler ครับ
อ่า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 ใช่
ค่ะ
พวกเหล่านี้จะเป็นกลุ่มเดิมๆ
อืม
ที่เคยทำมาแล้วบ่อย
ทำเทคนิคเดิม
เทคนิคเดิมๆส่วนใหญ่มีประวัติตรงนี้
ค่ะ
ๆครับ
ตำรวจจับไม่ยากครับแต่ว่า
ครับ
บทลงโทษอาจจะยังไม่สูงมาก
อ่า
นะครับเขาไปพอเขาพ้นโทษมาเขาก็มาทำใหม่
อ่า
อันนี้ครับตำรวจจับได้ครับแต่ว่าต้องให้ผู้เสียหายให้ความร่วมมือ
อ่
ค่ะ
เท่านั้นเองครับ
าทีนี้อีกหนึ่งคำถามมีคุณผู้ชมถามมาพอดีบอกว่าถ้าสมมุติว่าไปรู้มาทีหลัง
อืม
ว่าเราเป็นสะพานบุญบอกต่อไปและไอ้สะพานบุญที่เราบอกต่อนั้นเนี่ยคือเป็นมิจฉาชีพแน่ๆ
อืม
อย่างเงี้ยเราจะมีความผิดด้วยไหมในการเผยแพร่หรือว่าแชร์ช่องทางบุญนี้ต่อครับ
ครับกฎหมายครับดูเรื่องของเจตนา
อืม
ค่ะ
ถ้าเจตนาของเราที่แชร์ไปเนี่ยเพื่อเป็นการบอกบุญตรงนี้ครับไม่มีปัญหาแน่นอน
ครับ
แต่ถ้าเจตนาของเราเนี่ยเราเป็นหนึ่งในกระบวนการของมิจฉาชีพ
อ่า
เช็คเส้นทางการเงินแล้วปรากฏว่าเรามี
เรามีเอี่ยว
ส่วนได้ส่วนเสียกับมิจฉาชีพโอนเงินเข้าโอนเงินออกตรงนี้ครับอันนี้ผิดแน่นอน
อ่า
แต่ถ้าเราแชร์เพราะด้วยใจที่บริสุทธิ์ตรงนี้ครับแชร์เพราะอยากช่วยทำบุญอยากเป็นสะพานบุญให้อันนี้โอเคครับไม่มีความผิดครับ
ไม่มีความผิดดังนั้นคุณผู้ชมก่อนจะแชร์อะไรเช็คเพื่อชัวร์อย่างที่ท่านรองผู้กำกับบอกนะครับหรือถ้าเป็นไปได้เช็คได้ไหมฮะว่าสมมุติว่าจะโอนเงินไปปุ๊บเนี่ยชื่อมันไม่ตรงกับแหล่งเพราะปกตินะผมเวลาผมทำบุญให้น้องยุ้ยน้องป้างร่วมโมทนาเนี่ยผมก็มันจะขึ้นมูลนิธิเลยเป็นบัญชีของมูลนิธิตึ๊ดๆ1
ค่ะ
2 3 4 แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอ้างว่าเป็นมูลนิธิแต่พอโอนเงินไปปุ๊บเป็นชื่อบุคคลให้สันนิษฐานไว้ได้ไหมฮะว่าอาจจะไม่ใช่บุญที่เราทำจริงๆ
อืม
สันนิษฐานได้เลยครับเพราะว่าโดยหลักแล้วปกติถ้าเป็นในรูปแบบมูลนิธิเขาต้องเป็นบัญชีของมูลนิธิครับ
ค่ะ
คือจะไม่เป็นบัญชีบุคคลส่วนตัวโดยเด็ดขาดครับ
อืม
เอาละครับเอาฝากคุณผู้ชมสักหน่อยวันนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะทำบุญกันนะเอาโอเคไม่เป็นไรเราพูดถึงบุญที่ทำไปแล้วอาจจะได้มั่งไม่ได้มั่งไม่รู้คิดซะว่าเราให้ไปแล้วถือว่าสบายใจต่อจากนี้ทำยังไงดีทำบุญให้ปลอดภัยแล้วก็ไม่เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพครับ
ค่ะ
ครับการทำบุญอยากให้ทำบุญกับ แหล่งที่น่าเชื่อถือจริงๆทำบุญกับมูลนิธิที่เขาเปิดรับทำบุญจริงๆไปที่วัดก็ได้ครับไปที่วัดไปที่มูลนิธิไปที่สถาบันต่างๆที่เขาช่วยเด็กยากไร้นะครับทำกับแหล่งทำบุญที่น่าเชื่อถือนะครับอย่าทำบุญในโลกออนไลน์โดยที่เราคิดว่าเราช่วยเขาได้เราบางทีการช่วยครั้งนั้นเนี่ยอาจจะทำให้มิจฉาชีพเนี่ยได้ใจแล้วไปทำกับคนอื่นต่อ
อืม อืมอืม
อืม
ทำบุญแล้วได้บาปตรงนี้ครับก็อยากให้ทำกับแหล่งน่าเชื่อถือครับแล้วก็ขอให้ทุกคนได้รับบุญกลับไปแล้วก็ส่งเสริมให้ ชีวิตและครอบครัวดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
สาธุ
สาธ ค่ะ
เออ
<laughs> จริงๆหลายคนเนี่ยนะเราทำบุญแล้วเรารู้สึกสบายใจทำไปแล้วเขาจะไปทำอะไรเรื่องของเขาแต่บางทีมิจฉาชีพยิ่งได้ใจอย่างที่ท่านรองผู้กำกับบอกปล่อยไว้ไม่ได้จริงๆดังนั้นคุณผู้ชมคะชีวิตของเราและการทำบุญก็เช่นเดียวกันจะให้ทั้งทีต้องให้ถูกที่ให้ถูกคนให้ถูกวัตถุประสงค์ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะพันตำรวจโทวสุเทพใจอินท่านรองผู้กำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลขอบพระคุณท่านรอง
ครับ เออ
ขอบคุณนะครับ
ผู้กำกับค่
ขอบพระคุณคร
คุณนิดขอบคุณครับ
ะ
ับ
คุณต๊อบ